นั่นดิ ยับมายับขึ้นมายับขึ้นมา ยับมาพี่ ยับขึ้นมาฟังอย่า
ครับ สวัสดีครับ มาลงแห หนองหานกันครับ บัตรราคา800ที่บ้าน งัว บ้านหัวงัว ตำบลจังหารอำเภอจังหารขณะนี้ก็เวลาใกล้เข้ามาแล้วครับ เซียนแหก็กำลังลงออกไปนำทีมโดยเจ๊กเคนต่อผู้เฒ่า เซียนวิทย์แล้วก็เซียนไส้ทางหนองพอกไปแล้วครับ มื้อนี้บ่มีการแขนทุนไว้ครับมื้อนี้ผู้ใดลงไปฮอดก้อนฮอดจุดหมายป่าบ่อนได้ไปเลย ครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างให้พอดีกันสำหรับการว่านได้ ครับนี่ครับ บัตรราคา800ครับฟังกับ800คือกัน รับจำนวนจำกัด70แพ ไปแล้วครับผมครับมาเบิ่งกันครับว่าผู้ใดสิมันผู้ใดสิเลือก ทำได้เหมาะสมที่สุด บรรดาเซียนเนี่ยครับไปแล้วครับว่างทุน มารอลุ้นกันครับว่าเซียนไหนสิมันมาเนี่ย เอาละครับมาเบิ่งว่า ทางทีมงานไหนสิมันมาเนี่ยกับราคาบัตร800 บาท รอสัญญาณจาก ทีมผู้จัดครับ70แพ้เอาพร้อมแล้วครับไปแล้วเอา เริ่มแล้วครับแหแรกบาทแรกเป็นยังไงริมฟังกับ800คือกันเนี่ย800คือกันหมดมือเนี่ย มารอลุ้นกันครับว่าเป็นยังไง แหแรกแหแรก มักไว้จะเข้ากันตามสูตร <laughs> ป่าวันเด็ดโดดเด็ดดินวันใดครับแหแรก วายานทับแหกันเด้อ ผู้ใดสิเอาปลาใหญ่ขึ้นก้อนหมูครับมารอลุ้นกัน บ้านหัวงัว หรือบ้านหนองงัวนี่แหละครับพี่น้องตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เซียนหน่อยก็มาครับวันนี้เซียนรุ่นเยาวชน เอาทดสอบฝีเท้าปะทะกับเซียนรุ่นเก่าสิเป็นจั่งใด ลงนี่เลยล่ะเนี่ยเฮา หัว ลงปลดบานโต <laughs> นี่ครับเซียนรุ่นเก่าฟังทั้งนี้พี่น้อง โอ้ไพ่ใส่โอ้แหผู้ใดล่ะ แหผู้ใดล่ะพ่อ ไพ่บึ้มเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพอได้สิปลดได้ว่าบานแรก โอ้ยบาทแรกเป็นไงพ่อบาทแรกอะ มาเบิ่งกันครับบาทแรกเพิ่น นี่
เอ๊ะ
ตัวปลานิ่นครับตัวปลานิ่น
อืม
สี่ตัวห้าตัว ครับผู้หนึ่งกำลังปลดอยู่เพิ่น ครับ
ตัดกันไม้เอาไม้ออกก่อน
ปลดกันให้ว่อนแล้วครับตรงนี้
ตึกใส่ไอ้นั่นมันก็ตึกไอ้นั่นแหล้วหามัน
ปลานิ่น90%ครับเมื่อนี้ มาเบิ่งเซียนรุ่นเยาว์ครับ โอ้เพื่อนนี่ยังคักปานพี่น้องเอ้ยเพีย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งปลานิ่นครับ ปลดเดี๋ยวว่าเจ้า โอ้ยปลาคอออกเหี้ย เบิ่งครับจักตัวจักตัว อะเนี่ย จุ่มมัดใส่กันซ้ำ <laughs> เป็นไงเนาะเซียนไส้เนาะเบิ่งกันนะ เกี่ยวดีแท้6 โลตัวน่ะ กดเร็วก็ได้เร็วแล้วครับมื้อนี้เซียนไส้เป็นไงเนาะเซียนไส้ ต่างคนต่างเขียวต่างเรียบแล้วครับมื้อนี้ทำเวลา ช่วงปลากำลังเยอะๆนี่ครับ เดี๋ยวครับปลานิ่นทั้งนั้นเลยครับปลานิ่น ความเร็วคือปีศาจครับมื้อนี้ มาเบิ่งเจ๊เคนครับเจ๊เคน บ่เป็นตามีแตนล่ามด้วย <laughs>
อยากได้จังไหนของคนเบิ่งคนเพิ่นเอาขึ้นมา
ริมฝั่งครับ เก่าอยู่พุ่น
ไปแล้ว เหยียบไปแล้วเหยียบไปอยู่
ไฟกระดังไปแล้วมานี่แม่เออเนี่ยเรา
ไหน เสียงมาฟักพอ
เอาเสียงดังเสียงนี่แม่ เรื่องในเสียตัวละ500 ข้าจะขึ้นสองคนข่อยจะร้องแพ้เจ้าไปน้ำฟังเลยข่อยจะพาเนี่ยเจ้าไปน้ำฟังเลยเจ้าไปสองคน คนมีเงินร้องแพ้ออกฟังเลยขึ้นมาฟังอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวไว้นี่เดี๋ยวเราของบ้านเราเขา
เอาเบิ่งสิลากเบิ่งเจ้าไหนนะครับ โอ้ ยกปลาติ พุ่นเพิ่นลากไปทางพุ่นแล้ว แม่นขึ้นไปลากทางพุ่นเลย ฟังเพิ่นบวกเกือบ40โลพุ่นแล้วว่าหั่น ฟังเพิ่นว่ามันสิ40โลอยู่ดอกได้มา
โอ้
นี่เอาผู้นี้ผู้นี้
นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเฮานี่อึ้งเราตึกเอาแต่ยกขอบ อ้าวเจละที่หาโตที่หาโตมีแต่บอก
จวดเอาจวดเอาเนาะ
มีแต่บอกแม่พี่แม่
ถึงยอด
เราตึกเอายกขอบ
มาแล้วครับมาแล้วเทียนไส้ถึงยอดจองบ่ละเมื่อนี่4โลกว่าติ
เจ้าของเขาโลกว่าหรอปะ
สงสัยจะอยู่นิ่งๆละปลาเฮา5โล
นี่บอกอีสม
ในตัวซีโร่แล้วพ่อได้อ้างงู แต่ปลานิดหน่อย เอาเจ๊กเมียบ่
พูด
ไปน้องน้อง
บ่ไปน้ำเฮาล่ะแต่ว่า หาหมองว่านไปเรื่อยๆ โอ้โหเป็นตะพุ่งออกบ่
ว่าปลานิดบ่พุงดอก มาหน่อยยอดเลย
ผ่านมันเลิกโคตรบ่ มักน้ำเลิกบ่แม่นบ่
มักน้ำเลิกอยู่แต่ เลิกโคตร
โอ้ยขนาดนี้เนาะนาน้ำมันเลย
เนี่ยเพื่อนนี่เป็นยังไงคือโคตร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 เฮ็ดลืม
ตอนบ่
ไข่เอา
ของเราไอ้บ่
โอ้
ตายแล้วต้น
ตายมากหรอบ่ฮั่น
ตายตัวก็มักไว้แล้วกันผมเนาะ
โอ้ โอ้บ่ถึงเขาดอก
บ่ถึงดอก
เนาะ
ผมก็ได้น้อยเก้าโลนะ
พอละพอละจะดิ้นหลายมันสิแตก
เอาไว้สมเนี่ย